พบพ้อกับบ่าวแดงแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เมนูขาหมูพี่น้อง ขาหมูตุ๋น ตุ๋นซีอิ๊ว นี่ โอ้ เปื่อยๆ เลยพี่น้อง ดูดออกมาเลย มา มื้อนี้ก็เอาไข่ต้มใส่พร้อมพี่น้อง มา ใส่กับแจ่วซีฟู้ดนี่ เอามา แซ่บๆ กับบ่าวแดง ต้มเปื่อยๆ เลยพี่น้อง ต้มครึ่งมื้อพี่น้อง ต้มเตาถ่าน เนื้อเปื่อยๆ พี่น้อง เดี๋ยว ใส่ข้าวสวยมื้อนี้นี่ อุ้ย เด้งๆ เลย หมู นี่เนาะ มา มา แซ่บๆ กับบ่าวแดง ขาหลุดเลยพี่น้อง คากิ คากิพี่น้อง โอ้ย เปื่อยๆ เลย โอ้ย ดู เปื่อยดีขนาด กระดูกหลุดออกพี่น้อง มา มา หนังเปื่อยๆ พี่น้อง มา โอ้ย ลาดเลย นี่อยากใส่มือเลยพี่น้อง คักดีมัน กินมืออย่างสะใจพี่น้อง โอ้ย มา ใส่ไปเลยนี่ โอ้โห มือเลยพี่น้อง นี่ โอ้โห แซ่บพี่น้อง สดน้ำ โอ้โห